คุณเคยรู้สึกไหมว่าตารางงานของคุณยุ่งเหยิงจนแทบไม่มีเวลาโฟกัสกับงานที่สำคัญจริงๆ Google Calendar กำลังจะเข้ามาช่วยชีวิตคุณแล้ว ด้วยฟีเจอร์ใหม่ล่าสุดที่เชื่อมต่อกับ Google Tasks อย่างแนบเนียนทำให้การจัดการเวลาและงานของคุณง่ายขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยครับ Google ได้ปล่อยอัปเดตใหม่ล่าสุดสำหรับ Google Calendar ที่หลายคนรอคอยนั่นคือความสามารถในการกันเวลา Time Blocking สำหรับงานต่างๆ ที่มาจาก Google Tasks โดยตรง และที่สำคัญคือคุณสามารถตั้งสถานะไม่ว่าง Busy ได้ในที่เดียวกันเลยครับฟีเจอร์นี้เหมือนเป็นการต่อยอดความสามารถของ Tasks ให้ก้าวไปอีกขั้นทำให้การจัดการงานละเอียดและมีประสิทธิภาพมากขึ้นเสมือนการนัดหมายทั่วไปเลยครับ คุณสามารถกำหนดช่วงเวลาสำหรับทำงานนั้นๆ เปิดโหมดห้ามรบกวน Do not disturb และแม้กระทั่งปฏิเสธคำเชิญประชุมโดยอัตโนมัติ นอกช่วงเวลานั้นได้ด้วย ลองนึกภาพว่าชีวิตจะง่ายขึ้นขนาดไหน ผู้ใช้งาน Google Workspace จำนวนมาก โดยเฉพาะคนที่ต้อง juggle ระหว่างงานประจำและการประชุมที่ไม่จบไม่สิ้น ได้เรียกร้องฟีเจอร์นี้มานานแสนนานและในที่สุด Google ก็ตอบสนองแล้ว ตอนนี้คุณสามารถใส่ Deadline Deadline ให้กับแต่ละงานได้แล้วถึงแม้ว่าตอนนี้จะยังกำหนดได้แค่วันที่ ยังไม่รองรับเวลาที่เจาะจง แต่ก็ถือว่าเป็นก้าวแรกที่สำคัญมาก ๆ เพราะมันช่วยให้งานของคุณปรากฏบนปฏิทินเหมือนกับกิจกรรมอื่น ๆ ทำให้ง่ายต่อการติดตามความคืบหน้าแบบเรียลไทม์และช่วยให้คุณเห็นภาพรวมของงานที่ต้องทำทั้งหมดได้ชัดเจนยิ่งขึ้น แต่ตรงนี้แหละที่อาจจะมีการถกเถียงกันเกิดขึ้น บางคนอาจจะมองว่าการที่ยังกำหนดเวลาที่เจาะจงไม่ได้นั้น ยังเป็นข้อจำกัดอยู่แล้ว คุณล่ะคิดว่าฟีเจอร์นี้ตอบโจทย์การใช้งานของคุณแล้วหรือยัง ตลอดหลายปีที่ผ่านมา Google Tasks ได้รับการปรับปรุงอย่างต่อเนื่องนับตั้งแต่เปิดตัวเป็นแอปพลิเคชันเดี่ยวๆ ในปี 2018 จนถึงการรวมเอา Reminder จาก Google Keep เข้ามา และการเพิ่มวันเสร็จงานการอัปเดตครั้งนี้ จึงถือเป็นก้าวสำคัญที่ทำให้ Tasks กลายเป็นเครื่องมือที่ใช้งานได้จริงจังมากขึ้นเหมาะสำหรับคนที่ต้องการติดตามงานอย่างใกล้ชิด โดยลดความจำเป็นในการใช้ workaround ต่างๆ เช่นการสร้างนัดหมายปลอมๆ เพื่อกันเวลา ฟีเจอร์ใหม่นี้กำลังทยอยปล่อยให้ผู้ใช้งานทุกกลุ่มไม่ว่าจะเป็นลูกค้า Google Workspace ผู้สมัครใช้บริการส่วนบุคคล หรือแม้แต่บัญชี Gmail ปกติ โดยเริ่มจากโดเมนและ Pre-Release ตั้งแต่วันที่ 6 พฤศจิกายน 2025 เป็นต้นไป แต่อาจจะต้องใช้เวลาสักพักกว่าจะครบทุกบัญชี คาดว่าอาจจะล่าช้าไปถึงกลางเดือนธันวาคม ดังนั้นถ้าคุณยังไม่เห็นฟีเจอร์นี้ในบัญชีของคุณก็ไม่ต้องตกใจนะครับ แค่อดใจรออีกนิดเดียว เพราะ Google กำลัง roll out แบบค่อยเป็นค่อยไป สำหรับใครที่คุ้นเคยกับการใช้สมุด Planner หรือฟีเจอร์ที่คล้ายกันใน Outlook อัปเดตนี้จะช่วยให้คุณจัดการงานได้สะดวกสบายยิ่งขึ้น และยังช่วยแจ้งให้คนอื่นๆ ทราบว่าช่วงเวลาไหนที่คุณกำลังโฟกัสอยู่กับงานนั้นๆ ซึ่งแตกต่างจาก Focus Time แบบเดิมๆ ตรงที่ฟีเจอร์ใหม่นี้ ผูกเวลาเข้ากับงานเฉพาะเจาะจงได้เลยไม่ใช่แค่การกันเวลาแบบกว้างๆทำให้เพิ่ม การมองเห็น visibility และลดการรบกวนจากเพื่อนร่วมงานได้ดีกว่าเดิมเยอะเลยครับ และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจจะมองข้ามไปการที่คนอื่นเห็นว่าคุณกำลังโฟกัสกับงานอะไรอยู่จริงๆ จะช่วยลดการรบกวนได้มากกว่าการแค่บอกว่า ไม่ว่าง เฉยๆ เพราะมันแสดงให้เห็นว่าคุณกำลังทำงานที่สำคัญอยู่จริง ๆ ถ้าคุณอยากลองใช้งานฟีเจอร์ใหม่นี้ให้เปิด Google Calendar แล้วคลิกที่ช่องว่างบนปฏิทินจากนั้นเลือก Task ในเมนูที่เด้งขึ้นมาเท่านี้ คุณก็สามารถกำหนดชื่องานคำอธิบาย และตัวเลือกต่างๆ ได้ทันที ช่วยให้การจัดการเวลาเป็นเรื่องง่าย และเป็นระเบียบมากขึ้นในชีวิตประจำวันของคุณอย่างแน่นอน คำถามชวนคิด คุณคิดว่าฟีเจอร์นี้จะช่วยให้คุณทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นจริงหรือไม่ แล้วคุณมีเทคนิคอะไรในการจัดการเวลาที่อยากจะแบ่งปันให้เพื่อนๆบ้างไหม มาร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยครับ